กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่ในประเทศแหละกะ อยู่ในประเทศแหละก็ต่างประเทศพี่น้องเมื่อนี้ฮักก็สิพา พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ป้าลุงมาใส่เบ็ดกบพี่น้อง แจ็คสิมานหรือบ่เลยเนาะแม่ปุ่งมานำน้องน้องน้องต้า มาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่า สิใส่ฮอดใส่เนาะเนาะโอ้ เขาหน้าพี่น้องใส่พี่น้องเบิ่ง เขาหน้าน้องคำเองแหละเนาะ น้องต้านมีคนใส่พี่น้องมาเป็นหมู่เพิ่น
สบายดีป้าลุงมีมาใส่เบ็ดหนึ่ง
เพิ่นมาใส่เบ็ดเหมือนมาเป็นหมู่เพิ่นพี่น้อง
เบ็ดกระไรสิเบิดมันบ่คำ
แม่นพี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำๆเนาะพี่น้องหาใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดก็นำเลย
น้องต้านใส่เบ็ดใส่เบ็ดน้ำเลิกเพิ่นว่าจักสิได้อิหยังเลยพี่น้องเอ้ยจะว่าสิได้ปลาบ่จักเนาะ สงสัยสิได้ปลาบ่จัก ใส่เดือนใส่
เฮ้ยลง
ถ้ารอลุ้นนำกันเนาะ
เลิกเด้
เลิกหั้นแหละ มีปลานำบ่จักจะว่าสิมานปลาบ่จักยังบ่ถือกบบ่จักเนาะแมลง ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยถูกยากก็ใส่ไปแบบสิเลยพี่น้อง เขาก็ใส่ไปตามหวยเพราะว่าใส่อยู่ให้หน้าบ่อยากถือปานใดเพิ่นว่า
แม่นเขาใส่ลาย
คนใส่ลายเนาะ วิธีใส่เบ็ดพี่น้องอยู่ลาว ก็แบบนี้แหละเนาะ สิประมาณนี้เพราะว่า ใส่อยู่ให้หน้าผัดบ่ถือเพิ่นก็เลยว่าลงมาใส่อยู่ห้วยลองเบิ่งเนาะ ไปต่อหาเราใส่แท่ใดทางนี้บ่
แม่น
ไป ลุยน้ำลุยในพี่น้องเอ้ย ใส่มาจักขดเลยจักเท่าไรขดเลยจุใส่ยันลงเบ็ดอยู่ บรรยากาศยามค่ำๆเนาะ คือบ่ใส่บ่อนนี่
บ่มันหกนั่น
เออ วิธีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาจักสิหาหยังพี่น้องเอ้ยอาชีพประจำวันก็มีแต่ คันบ่มีหยังคนจ้างคนหยังคนจ้างคนว่านเฮาก็มาหาใส่เบ็ดพอได้ขายเอาเงินเนาะ พอได้ซื้อกินอยู่ไปวันๆพี่น้อง พอได้แม่นบ่จักรายหา ไปใช้ก็บ่ได้ต้องอยู่แถวนา ใส่เบ็ดแถวนาแถวห้วยแถวสวนแถวบ้านนั่นแหละคันมีเฮ็ดเอาก็ไปหาเฮ็ดมาขาย ก็บ่ได้ใกล้ดอกพี่น้องห้วยห้องนี่ก็ใกล้กับนา
มาแล้ววะ
ใกล้กับหน้าสนี่หน้าน้องคำนี่แหละ หมากงาน
แต่เส
จักหมากอีหยัง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ยามกบกับน้องต้าน มานอยู่บ่ได้เนาะ ไม่ใส่แน่ใส่นะ เออ เขาหน้าคนขาง คนขางหน้าแล้วเนาะเขาหน้าเขาเจ้า ก็บ่เห็นถือเนาะ เออคนใส่ลาย สิได้ขายอยู่บ่สนะ สิได้เงินขากบอยู่บ่เนาะ
ยังบ่ได้อยู่ ทำที่เดียวเลย
ยังบ่ได้ขายเพิ่นว่าพี่น้อง ถือกอยู่ อยู่ไส โอ้พี่น้องถือกอยู่แล้วนี่เนาะ
ใหญ่ปานใด
เออ ใส่เหล่าลงทางพุ่นบ่ เมื่อวานน้องใส่ละกะขึ้นไปเฮ็ดอันน่ะซอยแม่น้องอาเนยพี่น้อง ปลูกมักถั่วซอยเพิ่น วันเลยบ่ได้นำน้องตันมาใส่ฮอดพี่
ค่อยๆคน
เออให้คนใส่ ถือกอยู่
อ๋อไผทางนี้ กบเอาไปเลย
<laughs> พี่น้อง
โอ้คือสิ
กบเอาเสือกไปเลยพี่น้องป้า
คือสิตัวใหญ่
คือตัวใหญ่เนาะ
อืมบ่มีเลยแถวนี้
เอาเสือกไปเลยโอ้ย แม่นอยู่
อืม
อืม
คนหาจนทักเบ็ดแล้ว
ทักบ่แน่น มันเอาเสือกไปนำพี่น้องสงสัยกบใหญ่อยู่
กบใหญ่
อบอบ
ตัวน้อยแท้
ตัวน้อยพี่น้องแต่กระมานอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าพ้นกับบ่ตกคนกับใส่ลายใส่เบ็ดกัน
คนใส่ลายหมูหดกบ
แม่น
กูจะใส่ได้หมดเลย
กบอึดพุ่นน่ะบ่ขายเอาไว้กินเพิ่นใส่บ่ได้เด้บางมื้อก็มานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็มานก็ถือดุ บางมื้อก็บ่ถือ ถือปะอ้าป่าขาวนี่จนหมุน
ห้อยเขา
อืม พี่น้องจักสิ ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็คนใส่เบ็ดพี่น้อง น้องเบิ่งกบก่อนเนาะว่าสิได้หลายหรือบ่ในของน้องตาล
กูกินหาโต้มีตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่
อืมอุ้ย
นี่สิไป
นะพี่น้องก็ได้อยู่เนาะสำนี่
อืม
ของเพิ่นแย่งกลางคืนนำเอาไว้อยู่
เป็นตัวของมาถือถือแล้วถือเลยนั่นผมบ่มีครับหมด
เออเพิ่นเอาไว้อยู่เที่ยง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แมงจีน่ายก็ยังฮ้องอยู่พี่น้องเสียง เสียงแมงจีน่ายเสียงอัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาหลอกกับสนี
มาหล่อเบิ่งไห้เบิ่งหน้าพี่น้องเลย
หลอกเบิ่งเขา
เพราะว่า หลังจากดำนาแล้วก็ยังไม่ได้มาหล่อจ้าเถื่อ
แม่น
งามสนใจเนาะ
ว่าเขางามอยู่บ่เขามีแต่หญ้าเนาะ อยู่ในกลางหั่นเด้
ก็มีหญ้าอยู่ เพราะว่าเฮาดำยามยามที่ว่าฝนบ่ตก
มันแดด
ยามฝนบ่ตกแล้วมันสิมีหญ้าแหน่จักหน่อย
แม่น
เพราะว่าเพราะว่าตัวดำใหม่จ้ะหญ้ากำลังสิขึ้นคือกัน
ฮะท้องผ้าคือลายว่าเฮ็ดยังออกอีกเนาะ
จ้า เฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าบ่ออก
อันนี้หน้าอ้าวพี่น้องเอ้ย หน้าสนีป่าอยู่ในเลยก็หน้าหนองคำนะ อยู่ในพุ่น
หน้าก็ได้
พวกอีแม่ปลูกอันพักอันนี้ได้เล่าไปแล้วปะเนาะ
ไปบนนั้นมันหญ้า
เออ
หญ้าลาย
หญ้าถ่วม พักขาดเลยเนาะงามเลย
ค่ะ คือดำใหม่ ดำใหม่กำลังขึ้น
ก็แม่นพ้นตกมาใส่เนาะมันสิงามอยู่เขา
ดำใหม่กำลังขึ้นกำลังแตกกกแตกกอ
แม่น
อ้าหญ้าก็บ่ได้ว่าเอามันหญ้าใบใหม่ๆใบใหญ่ๆ
แม่น ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ
นี่น้องต้านบ่ใส่เบ็ดแทน
แม่นหาส่วนเพิ่นใส่อยู่แถวนี้เพิ่นว่ามันบ่อยากถือเพิ่น เพิ่นเห็นคนใส่เด้ เห็นคนใส่ขางทางนั้น
ข้าวเจ้าก็งาม
เออเขาเจ้าบ่นี่นะ เออฮาว่าอยู่แปลกๆแต่คือใบมันกล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาเจ้าหาให้
เออดำตอนนั้นเป็นแต่สิบ่งามได้กะนะกะ ห้องลงส่งเลงเส่งอยู่ เพราะว่า
เจ้าไปนั่งหาให้
แม่น พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิขอสุมาพาควรแหล้วเนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องอย่าลืม กดติดตามน้องคำหน่อยเด้อน้องคำนำโชค ขอขอบใจล่วงหน้าเด้อฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจเนาะ กับซ่องน้อยๆพี่น้องเลย
ยางหลอดเอา
จากปะ
มันงัวหลอดเอาไปของ